ก่อนทดลองคบกันก่อนไม่คิดอ้อมค้อมอะไรอยากให้เราลองปล่อยใจรักกันก่อนไม่ต้องกังวลในวุ่นวายตามสบายก็ที่รักของเราจะเริ่มต้นจริงจัง
ไม่มีอะไรที่เราต้อง commit ไม่ต้องมีอะไรที่เราต้องยึดติดแค่ทุกวันได้มีเราอยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปก็เพียงพอแล้ว
แต่สักวันหากทุกอย่างนั้นลงตัวแต่สักวันหากทุกอย่างนั้นเป็นใจเราก็เริ่มรักกันได้เลยไม่ต้องรอ
อยากจะขออย่ากังวลอย่าไปคิดอะไร ปล่อยใจไปปล่อยตาม feel ความรู้สึกที่เรามีให้กันอยู่ในตอนนี้
อยากให้เราลองทดลองรักกันก่อนทดลองคบกันก่อนไม่คิดอ้อมค้อมอะไรอยากให้เราลองปล่อยใจรักกันก่อนไม่ต้องกังวลในวุ่นวายตามสบายก็ที่รักของเราจะเริ่มต้นจริงจัง อยากให้เราลองทดลองรักกันก่อนทดลองคบกันก่อนไม่คิดอ้อมค้อมอะไรอยากให้เราลองปล่อยใจรักกันก่อนไม่ต้องกังวลในวุ่นวายตามสบายก็ที่รักของเราจะเริ่มต้นจริงจัง
ออกมาสิ ฮะ ออกมาสิ คุณทำอะไร คุณทำอะไร เฮ้ย การที่คุณทำแบบนี้ นี่นี่มันแหวนรหัสผมนะ เฮ้ยไง มาทำอะไรอีซาด แล้วไง นี่มันน้องรหัสอะไรอีซาดคิดว่ากูกลัวพวกมึงเหรอ ไอ้ไฟ เฮ้ยสายรหัสเทวดารวมตัว ไอ้ไฟเกินไปแล้ว ไอ้ไฟ เออ เออ
คือคือคือ
อันนั้น
ไม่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 คือคือ
ก็รู้ อันเนี้ยเมื่อกี้อันนี้ถามก่อนเมื่อกี้เขาเตรียมไหม
ไอ้นี่ก็ยอมให้เขาทำทุกอย่างเลย
เออ ไม่ไม่ไม่
ทำไม
ก่อนไม่
พี่สอนมานี่ไม่เคยจำใช่ไหม
ที่คุยกันไว้มันไม่ใช่แบบเมื่อกี้
คุยกันไว้คือยังไงเล่า inspiration
คุยกันไว้ก็เหมือนเมื่อวานนะครับ ครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย
อุ๊ย
เมื่อกี้ไม่ได้คุยกันไว้ว่าไม่คุยเราไม่ได้คุยกันว่าจะจุ๊บที่ปากเหรอ
ไม่ทันได้ตั้งตัวนะ แก้มแก้มแดงๆเลย
ฮะ
โอ้คุณแรงเกินอ่ะ
ท็อป
คุณเทอร์โบอ่ะ เครื่องสามพันอ่ะ
มันต้องเป็นเพราะทรงผมใหม่ผมแน่ๆเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย อันตรายไปอยู่ทางนู้นด้วย
ผมใหม่ละแบดเลย
แปดแปด
Life is free
Life is free
อ่ะ ครับผม
เอออ่ะเมื่อวานเนี่ยเรา